ประเทศข้างบ้านอย่างเขมรเป็นประเทศที่มีประวัติการละเมิดลิขสิทธิ์ หรือทรัพย์สินทางปัญญาจากประเทศไทยมากที่สุดในภูมิภาคนี้ เหตุการณ์นี้ไม่ได้พบเจอเฉพาะในวงการศิลปะ แต่รวมถึงวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม ประเพณี วรรณกรรม ภาษา ศาสนา และที่สำคัญคือทรัพย์สินทางปัญญาในยุคสมัยใหม่ การละเมิดลิขสิทธิ์ในทุกครั้งได้ทำให้มีการตอบโต้จากชาวไทย ที่เริ่มเห็นและเข้าใจถึงความสำคัญของการคุ้มครองสิทธิ์ในผลงานของตนเอง เป็นที่รู้กันว่าบางครั้งชาวไทยที่เป็นเจ้าของผลงานอาจถูกละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจ เพราะเขมรเป็นประเทศข้างบ้านเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ทำให้มีคนคิดว่าเรื่องนี้ไม่ควรนำไปสู่การฟ้องร้องหรือมองข้าม เพียงเพราะเป็นเพื่อนบ้าน อย่างไรก็ตามความเป็นจริงกลับแสดงให้เห็นว่ามีการละเมิดสิทธิ์อย่างมีนัยสำคัญ เมื่อมองลึกเข้าไปในปัญหา คนไทยที่ถือผลงานเป็นของตนเองบางครั้งก็มองข้ามและปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป เพราะบางครั้งมันกลับกลายเป็นเรื่องซับซ้อนและยุ่งยาก แต่ถ้าหากมีการฟ้องร้องกัน เพื่อความยุติธรรมก็ย่อมต้องเผชิญกับความซับซ้อนทางกฎหมาย และความซับซ้อนในการดำเนินคดี ยิ่งไปกว่านั้น การละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่ด้านศิลปะและวัฒนธรรม แต่ยังเข้าถึงทุกด้านของชีวิตประจำวัน เช่น เพลงละคร และด้านอื่นๆที่ส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรม และการใช้ชีวิตของประชาชน การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่การลงโทษ แต่ยังครอบคลุมการแก้ปัญหาระดับชาติ โดยเริ่มจากการเรียนรู้และเข้าใจถึงสิทธิ์ของตนเอง เพื่อเสริมสร้างการคุ้มครองทางกฎหมาย และการเอาชนะในระดับราชการ และสามารถแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ทุกปัญหาและความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อสร้างความเข้มแข็งในการคุ้มครองลิขสิทธิ์ จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้การละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ได้รับการยอมรับ และทำให้ผู้สร้างผลงานได้รับความเคารพและความคุ้มครอง ในความคิดสร้างสรรค์ของเจ้าของสิทธิ์ โดยในทุกวันนี้เราสามารถเห็นการกระทำของเขมร ทั้งด้านการใส่ชุดไทยในงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดไทยไปแสดงวัฒนธรรมในประเทศจีน หรือการใส่ชุดไทยในงานแต่งงาน รวมถึงการใส่ชุดไทย ในการประกวดนางงามที่เราเห็นกันล่าสุด การกระทำเหล่านี้ทำให้คนไทยหลายๆ คนเกิดความไม่พอใจ และรู้สึกว่าเป็นการก้าวข้ามเส้นความพอดี บางคนเอือมละอา บางคนก็เดินหน้าแฉแหลก จนโดนบล็อกจากโซเชียลต้นทาง และยังมีอีกหลายกลุ่มในโลกโซเชียลที่ยังรวมกลุ่มต่อสู้และตามแฉกันอย่างต่อเนื่อง ด้วยส่วนต่างๆของชุดไทยเหล่านั้นล้วนสามารถหาซื้อได้จากร้านค้าออนไลน์อย่างง่ายดาย แต่พอเขมรเอาไปสวมใส่หรือแม้กระทั่งเอาไปตกแต่งเพิ่มเติม กลับเคลมชุดเหล่านั้นว่าเป็นชุดของเขมรดั้งเดิม เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของคนไทยดูกันบ้างนะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า ชุดไทยเฉิดฉายไปทั่วโลก คนต่างชาติรู้ดีว่าเป็นชุดประจำชาติไทยเท่านั้น แต่คนเขมรกลับไม่ชอบชุดประจำชาติของตนเอง หันมาใส่ชุดไทยแบบไร้จิตวิญญาณ แถมยังไม่รู้อีกว่าชุดไหนคือชุดประจำชาติของตนเองกันแน่ ขนาดมีชุดซัมปอตที่คนทั่วโลกรู้ว่าเป็นชุดประจำชาติของเขมร แต่คนเขมรกลับไม่รู้ แถมยังด้อยค่าชุดประจำชาติของตนเองอีก นี่มันน่าหดหู่ใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม รู้สึกยินดีที่คนเขมรช่วยเผยแพร่ชุดไทย ช่วยนำเงินเข้าประเทศไทยอีกทาง จากการขายชุดไทยให้กับเพื่อนบ้าน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องควรจะต้องมีการตรวจสอบการแต่งกายตามประเพณีของเขมร เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด จะเสียอัตลักษณ์เดิมของเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ชอบชุดไทย วัฒนธรรมไทย สินค้าไทย ละครไทย ถ้าชอบก็สามารถสั่งซื้อใหม่ได้ คนเขมรได้ใส่ชุดสวยๆ แต่ว่าคนไทยได้เงิน ชาวเขมรหลงรักวัฒนธรรมของชาติอื่น จนลืมวัฒนธรรมของชาติตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมควรดำเนินการปรับปรุงเจ้าของร้านเสื้อผ้า เพื่อให้มีการจัดระเบียบเสื้อผ้าให้ถูกต้องตามสไตล์แบบเขมรดั้งเดิม เพราะถ้าไม่ระมัดระวัง คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าชุดไหนคือชุดเขมรแบบดั้งเดิม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ในประเทศไทยใส่ชุดอัปสราไปเที่ยวปราสาทหิน แต่ถ้าไปวัดอรุณ ไปอยุธยาก็ต้องใส่ชุดไทยใส่สไบไปเที่ยว คนไทยรู้ว่าสถานที่ไหนคือวัฒนธรรมอะไร ก็ใส่ชุดให้ตรงกับวัฒนธรรมนั้น ไม่เหมือนกับคนเขมร ที่ลืมรากเหง้าและหลงวัฒนธรรม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ชุดประจำชาติเขมรชุดซัมปอตที่มีเอกลักษณ์และงดงาม ผมหวังว่าเพื่อนบ้านของเราจะจำมันได้ และอย่าแต่งตัวเหมือนเรา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ มันน่าอายจริงๆ และเสียดายที่เขมรไม่รู้จักพัฒนาอัตลักษณ์ของตนเอง ขนาดพม่าหรือลาวยังทำได้ ชุดประจำชาติมีเอกลักษณ์และดูสวยงาม ไม่ได้ถูกประเทศไทยกลืนกินวัฒนธรรมอย่างที่เป็นอยู่ในเขมรตอนนี้ จะอ้างว่าผ่านสงครามและเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสทำให้คนเก่าแก่ที่มีองค์ความรู้ได้ตายไปหมดแล้วในสงคราม แต่คนรุ่นใหม่ก็น่าจะหยิบยกเอาของดั้งเดิมที่พอจะหาได้มาพัฒนาดัดแปลงให้ดูสวยงาม ซึ่งคนรุ่นหลังน่าจะสามารถนำมาต่อยอดได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เขมรเป็นเมืองขึ้นของไทย ขอบคุณที่แต่งแบบไทย ใช้สินค้าไทย ชอบวัฒนธรรมไทย อาหารไทย และขอบคุณที่ช่วยโปรโมทประเทศไทย อีกอย่างต้องขอบคุณในความจงรักภักดีของเขมรที่มีต่อไทยด้วยตอนนี้ เขมรตกเป็นเมืองขึ้นทางวัฒนธรรมของไทยไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เป็นเมืองขึ้นมาหลายร้อยปี เป็นธรรมดาที่ต้องได้รับอิทธิพลการแต่งกายจากสยาม ทั้งชนชั้นปกครองและชาวบ้านทั่วไป จนมาเป็นไทยปัจจุบัน และเขมรแยกตัวเองเป็นเอกราชจากการสนับสนุนของฝรั่งเศส แต่เขมรพื้นบ้านแบบดั้งเดิมยังคงมีอยู่ จะแต่งตัวและมีศิลปะคล้ายๆกับแถบสุรินทร์ศรีสะเกษของไทย เพราะว่าวัฒนธรรมคาบเกี่ยวกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ คุณลองแก้ไขโพสต์ของคุณโดยเขียนว่าชุดไทยในนครวัดนั้น ถึงเรียกว่าเปิดใจ เพราะชุดประจำชาติของคนไทย คนไทยก็ต้องหวงเป็นธรรมดา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ชุดพื้นเมืองเขมรก็มีเยอะแยะ เราควรต้องป้องกันสิ่งนี้เพื่อปกป้องความเสียหายของชาติเรา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ชุดเขมรคือต้นฉบับของชุดไทย เพราะในอดีตชาวสยามขโมยชุดดั้งเดิมของเรามา และนำชุดดั้งเดิมของเรามาแอบอ้างว่าเป็นชุดประจำประเทศตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ สมัยนี้ชาวเขมรตื่นตัวในเรื่องของวัฒนธรรม มีการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเข้าวัด ไม่ต้องงงกับคนไทยที่ชอบทำอะไรคล้ายๆกับเขมรบ้านเรา คนเขมรจะต้องไม่ลืมตัว เพราะว่าถ้าลืมตัวจะถูกคนไทยดูถูก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ตั้งแต่ที่เริ่มเคลมอย่างจริงจังในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ประเทศของเราก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ แบบเห็นผลชัดเลย จากเมื่อก่อนยังพอมีนักท่องเที่ยวบ้าง ตอนนี้คือแทบไม่มีเลย ทั้งหมดเป็นเพราะการเห็นแก่ตัวของรัฐบาล ทั้งเรื่องแรงงานที่มาทำงานที่ไทย เจอกับปัญหาต่างๆ นักมวยเริ่มไม่มีที่ชก ทัศนคติจากเรื่องต่างๆ เริ่มถูกมองในแง่ลบ คือที่เขมรพยายามเคลม นอกจากจะทำให้คนไทยหงุดหงิดแล้ว ก็แทบไม่มีผลดีที่เป็นรูปธรรมหรือจับต้องได้เลย ถ้าจะมีผลดีก็คือเบี่ยงเบนความสนใจ แทนที่จะโทษรัฐบาลตัวเองที่บริหารประเทศห่วย ก็มาโทษประเทศไทยแทน เรื่องทั้งหมดนี้ผู้นำของเราได้ประโยชน์ ส่วนพวกประชาชนต้องรับกรรม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ไม่เป็นไร อยากใส่อะไรก็ใส่ไป เพราะจริงๆแล้วนครวัดอดีตก็คือของสยาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เรามีความสุขมากที่ได้เห็นชุดไทยของเรามีอิทธิพลต่อเขมร อย่างไรก็ตาม กรุณารักษาและพัฒนาการแต่งกายของคุณเองในอนาคตด้วย คุณยังมีชุดพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ของเขมร ซึ่งจะเป็นตัวแทนของประเทศเขมร ซึ่งจะนำประเพณีของเขมรไปสู่โลกในทางที่ดี ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า ชุดพวกนี้กำลังเลือนหายไปแล้ว หันมาใส่ชุดไทยแทน ลูกหลานไม่รักษาชุดประจำชาติตัวเองเอาไว้ นี่มันน่าเศร้า